สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ อันนี้พี่เพชรอยู่ตรงไอ้สะพานเด้อ ตรงคลอง เลียบคลอง เส้นเลียบคลองเนี่ยเห็นไหม เราจะมองลงไปตรงร้านที่ทีมช่างเพิ่นกำลังสร้างซุ้มขึ้น เราจะมองมุมไกลๆ ว่า มุมมันจะได้ยังไง ประมาณส่ำใด มุมที่เรามองเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นก็จะเป็นบ้าน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม แต่ละซุ้มของร้านอีเป็ดเรานั่นเอง ไป เดี๋ยวไปดูกันต่อเด้อ นี่ แล้วเรามาเจออะไรตรงนี้นี่ พุ้นน่ะเห็นบ่ เพิ่นมาดักอยู่สาม อันนั้นนกเขาเด้อ ไปแล้วหนึ่งตัว นกเขาเยอะมาก นกเยอะมากดิ เห็นไหม นกเขาชวาสองตัวไปแล้ว ไปแล้วพุ้นน่ะ นี่ เรามาเจอเพื่อน เพื่อนมาขวางทางเราพอดี ก็เลยจอดให้เพื่อนหากินก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ นี่ ตรงนี้ก็เนาะ นี่ซุ้มอีกมุมหนึ่งเด้อ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง นี่ อันนี้ก็มองอีกมุมหนึ่ง เพราะว่าเราเดินเข้ามาในตรงคลองไส้เป็ดแล้วนี่เห็นปะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเป็ดสามตัว เดี๋ยววันนี้พี่เพชรจะเอาต้นไม้มาลง ต้นไม้น้ำนี่ที่เลี้ยงไว้อยู่ตรงสะพาน สะพานไม้เลื้อยเราเนี่ยเอามาลงตรงนี้เนี่ย เมื่อวานพี่เพชรเอาลงได้ต้นหนึ่งแล้วเห็นบ่ เพิ่นจะอยู่กับน้ำไม้ที่ขึ้นอยู่กับน้ำไหม นี่ ตรงนี้ก็ โอ้ ทีมช่างก็กำลังขึ้นหลังคา แล้วก็มุง ตอนนี้ก็ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ มีพี่โซดา พี่เบล แล้วก็พี่จวบ แล้วก็พี่ๆ ทีมช่าง เห็นไหม คนน่ะกำลังขึ้นหลังคาอยู่ ส่วนด้านล่างก็นู่น เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ คือเก่าหมู่เนี่ย นี่ อันนี้ก็หลังคา เป็นลอน เขาเรียกลอนคู่ป่ะ นี่แหละ หลังคาซุ้มหลังที่สามของเราเด้อ หลังที่สาม หลังที่สองก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว มุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่เห็นไหม พี่โซดาก็ขึ้นยิงไอ้สกรู นี่ อันนี้ก็เป็นซุ้มหลังที่สองเด้อ นี่ ก็ขึ้นโครงมุงหลังคาเรียบร้อย เหลือแต่พื้นล่าง นี่ เหลือแต่พื้นล่างเราก็จะทำเป็นทรง ทรงไว้สำหรับหย่อนขาได้ แบบจะเป็นเหมือนทรงนี้นี่ นี่นี่นี่ ทรงเหมือนซุ้มปลาทอง ซุ้มหลังแรกนี่เห็นไหม นี่ก็จะเป็นทรงนี้ เหลือเก็บสีเก็บโน่นเก็บนี่ ก็น่าจะโอเค ตอนนี้เราก็นั่งยืนอยู่ซุ้มหลังที่สองเด้อ นี่เราก็นั่งมอง เบิ่งป่าเขาเบิ่งวิวธรรมชาติ ได้กลิ่นของต้นเขาอาย นี่ข้าวหาลางต้นก็ตั้งท้องเลยเห็นบ่ อยู่ตรงขอบคลองไส้เป็ดเพชรน่ะ ตั้งท้องหมดแล้วเด้อ อันนี้จะเอาไว้ให้ปลา เผื่อบางทีเพิ่นแก่แล้วปลาจะได้มากิน ตอนนี้พี่ๆทีมช่างก็กำลังขึ้นมุงอยู่ นี่ขึ้นมุงหลังคาอยู่เด้อ นี่ก็น่าจะแผ่นสุดท้ายมั้งเนี่ย เพิ่นกำลังวัดขนาดอยู่ว่ามันจะตรงหม่องอันยิ่งบ่ มันจังยิ่งบ่ผ่าน ประมาณนั้นนะ ตอนนี้พี่เพชรก็ยืนอยู่ซุ้มหลังที่สอง เราก็จะมองออกไปทางคลองไส้เป็ดของเรานั่นเอง ก็ขึ้นฐานขึ้นอะไรไว้เรียบร้อย ซุ้มหลังที่สี่ก็ขึ้นโครงไว้แล้ว นี่ ตอนนี้ก็โอเคเห็นไหม น้ำในคลองไส้เป็ดพี่เพชรก็ถ่าย ก็พยายามดันออกให้เพิ่นใส แต่ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มใสแล้ว อีกสักพักนึงก็น่าจะใสกว่านี้อีก เพราะว่าน้ำไหลตลอด โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย